พปชร.ห่วงเกษตรแสนสองหมื่นล้าน จี้รัฐบาลพูดความจริง ปกป้องก่อนล้มละลาย รัฐบาลโชว์อัตราภาษีนำเข้าสหรัฐลดจาก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่จบ เพราะยังไม่เคลียร์อัตราภาษีฝั่งนำเข้าสินค้าจากสหรัฐมาไทย ซึ่งกำลังสร้างความกังวลว่าจะก่อความเดือดร้อนแก่เกษตรกรอย่างหนัก กระทบแรงงาน สิบสอง ล้านคน เชื่อมโยงกับคนในครอบครัวอีก สี่สิบ ล้าน สร้างความเสียหายต่อเกษตรกรไทยมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทเมื่อเร็วๆนี้ นายธีรชัยภูวนาถนรานุบาล รองหัวหน้าพรรคฝ่ายเศรษฐกิจพรรคพลังประชารัฐ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง โพสต์เฟซบุ๊กว่ารัฐบาลควรพูดความจริงถึงการแลกเปลี่ยนภาษีนำเข้าไทยสหรัฐที่ผ่านมา รัฐบาลโชว์แค่ผลงานอัตราภาษีลดลงจาก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะว่าไปแล้วไม่ใช่ฝีมือของทีมเจรจาไทย หากในข้อเท็จจริงเป็นทรัมป์ให้รางวัลแก่ไทยและกัมพูชาในฐานะเป็นเด็กที่เชื่อฟัง เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรวางใจในเรื่องนี้ เพราะการเจรจายังไม่เสร็จ โดยเฉพาะอัตราภาษีด้านฝั่งนำเข้าสินค้าสหรัฐมาไทย ซึ่งกำลังสร้างความกังวลว่าจะก่อความเดือดร้อนแก่เกษตรกรของไทยอย่างหนัก อย่างน้อยสองกลุ่ม หนึ่ง เกษตรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และ สอง เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูเนื่องจากราคาข้าวโพดของไทยสูงกว่าราคาสหรัฐประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่า เมื่อนำไปผลิตเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงหมู ทำให้ราคาเนื้อหมูของเกษตรกรไทยสูงกว่าราคาสหรัฐประมาณ หนึ่งจุดสาม เท่า เกษตรกรสองกลุ่มนี้อาจถึงขั้นล้มละลาย กระทบต่อเนื่องถึงแรงงานไทยในภาคเกษตร สิบสอง ล้านคน เชื่อมโยงกับคนในครอบครัวอีก สี่สิบ ล้านคน แม้รัฐมนตรีคลังจะออกมาแจ้งกับสื่อว่าจะช่วยเหลือเกษตรกร ด้วยการกำหนดโควต้านำเข้าสินค้าเกษตรสหรัฐนำเข้าเฉพาะส่วนเกินปริมาณที่ปลูกในไทยและประเทศเพื่อนบ้าน บีบโควต้านำเข้าเนื้อหมูสหรัฐเหลือเพียง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการบริโภคไทย แต่โควต้าเหล่านี้เป็นเพียงแนวคิดของรัฐมนตรีคลัง ขณะที่ทีมสหรัฐยังไม่ได้ตกลงกับไอเดียนี้ ดังนั้นรัฐบาลควรสารภาพต่อประชาชนว่าการฝ่าวิกฤตนี้ยังไม่จบ และต้องนำเสนอข้อมูลออกมาตีแผ่เพื่อให้กลุ่มที่จะถูกกระทบเตรียมตัวรับมือแต่เนิ่นๆ เช่นเดียวกับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ออกมาเรียกร้องรัฐบาลไทยขอให้ทบทวนและถอดเนื้อหมูออกจากบัญชีสินค้านำเข้าจากสหรัฐ หากยังเดินหน้าตามข้อเสนอเดิม อาจสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจเกษตรกรไทยมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท และส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่การผลิตทั้งระบบ โดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อยที่อาจต้องสูญเสียอาชีพอย่างถาวร โดยนายชยุทธรุ่งพัฒนาชัยกุล นายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือกล่าวว่า สหรัฐมีต้นทุนการผลิตต่ำกว่าประเทศไทยอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากเป็นผู้ผลิตข้าวโพดและถั่วเหลืองรายใหญ่ของโลก และยังได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลกลาง หากไทยยอมให้สหรัฐได้สิทธิพิเศษทางภาษีที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่ากับเปิดทางให้หมูราคาถูกจากต่างประเทศ เข้ามาทำลายอุตสาหกรรมภายในประเทศโดยตรง การนำเข้าเนื้อหมูจากสหรัฐแม้เพียง หนึ่ง นึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการบริโภคในประเทศ หรือประมาณ หนึ่งหมื่น ตัน เท่ากับ สิบ ล้านกิโลกรัม จะกลายเป็นตัวเร่งให้ราคาหมูในประเทศตกต่ำทันที และกระทบต่อผู้เลี้ยงรายย่อยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน รายทั่วประเทศ ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าถ้ารัฐบาลไม่เปิดเผยข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา มีรายการใดบ้างที่เราให้สหรัฐอเมริกา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยจะกระทบเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะภาคการเกษตร ซึ่งเรื่องนี้เป็นความสำคัญอย่างยิ่ง ต้องวางแผนรับมือก่อนสายเกินไป สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทนหรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์